เอาละสวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง game memon นะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างยานอวกาศกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะ ตอนแรกเอาของตามผมเลยครับ ตอนแรกให้เราเอาไอ้นี่มาครับ แล้วก็ไอ้นี่มา แล้วก็นี่ แล้วก็ slime block slime block หายไปไหนวะ เอานี่ไง slime block แล้วก็ทำตามผมนะครับ อันนี้เว้นไว้ ทำตามผมแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมถูกใช้มาครับ ขออภัยด้วยนะครับที่ตัดต่อมาครับ แล้วก็ทำตามผมก็จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อสลามบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ ทำตามผมไปเลยนะครับ โอเคได้แล้วนะครับ มีคนถามผมว่าแล้วมันจะไปยังไงนะครับ แต่ตอนแรกมันจะตกแต่งยังไงก็ได้ ให้มันเหมือน กระสวยยานอวกาศนะครับ คือ เอาไฟแช็กมา ไฟแช็ก อันนี้ ไฟแช็ก แล้วก็นั่งดูนะครับ แล้วก็ลองจุดนะ จุด แล้วมันก็ไปอย่างนั้นเลยนะครับ บั๊ก ใช่ไหมเนี่ย ไปได้ไหมวะ ไปได้ไปได้ไปได้ นะครับมันไปแล้วนะครับ มันไปแล้วรอด้วย ไอ้เหี้ย บั๊ก มันอาจจะไม่ได้บั๊กนะ ไม่ได้บั๊ก หยุดก่อนพวก หยุดยังไงวะ อ๋อใช่ใช่ หยุดอย่างนี้นะครับให้เราทุบบล็อกตรงไหนก็ได้ อย่างบล็อกตรงนี้ครับ อย่างผมจะทุบบล็อกอย่างนี้ โอเค การทำงานมันก็จะเริ่ม โอ้ย นี่นะ นี่นะ การทำงานมันอยู่ข้างบนทำลายมันอ๋อ อ๋อ ยากเหลือเกิน ถือว่าอันหนึ่ง สามารถไปได้แต่ฉันก็ตกไปได้โอเคไปอีกได้แล้ว โอ้ย โอ้ย โอเคครับ ขอจบคลิปนี้ไปแล้วนะครับ จบแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็น กำลังใจให้ผมลงคลิปต่อไปด้วยนะครับบ๊ายบาย